ลอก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 โคกะโหลกคือโคกะโหลก
พี่พศก็บอกว่าให้เล่นเป็นตัวเอง แต่ก็เหนือตัวเอง แต่ก็เป็นตัวเอง เดี๋ยวก็เหนือ เดี๋ยวก็เหมือน เดี๋ยวก็ลง <laughs> โอ้ตอนแรกนี่ไม่เข้าใจคำว่าโคกะโหลก คือกะโหลกใช่ไหม แล้วก็โคก็เป็นโคกระบืออ่ะ มันเป็นหนังผีไง เอาน้องวัวมา แล้วก็เอากะโหลกออกมา แล้วก็โค แต่พอมารู้ <laughs> พี่ป๋องก็น่ารักมาก ลี่ไม่รู้เวลาตบต้องตบยังไง แต่พี่ป๋องให้ตบจริงๆเลย ลี่ก็ได้ตบพี่ป๋องหลายครั้งอยู่เหมือนกัน หลายเทคอยู่เหมือน
อุ้ยอุ้ยมึงตบทำไมเนี่ย
ก็ขอโทษด้วยค่ะ ก็พี่ป๋องก็น่ารักมากเลยค่ะ ก็ให้คำแนะนำแล้วก็ดูแลน้องนุ่งดี แล้วก็ขี้เล่นด้วยค่ะ ตอนแรกก็เกรง หนูว่าพี่พศเป็นคนที่ทำงานเก่งมาก แล้วก็จริงจังกับการทำงานมาก กองพี่พศก็คือมาตรฐานมาก ในกองพี่พศน่ารักที่สำคัญกับข้าวกองอร่อยมากเลยค่ะ จริงๆทุกคนอ้วนเพราะกับข้าวกองค่ะ ถ้าใจไม่รักจริงๆอ่ะ มันอยู่ไม่ได้นะแบบเนี้ย มันลำบากมากนะในในป่า แต่ว่าพี่พศก็จริงจังมาก ทั้งทำได้ดีอ่ะ ยอดค่ะ มาสนุกด้วยกัน มาเฮฮาด้วยกัน มากลัวหวาดผวาด้วยกันนะคะ เรื่องนี้พี่หนุ่มกรรชัยเล่นด้วย แล้วก็มีหลายๆคนที่เป็นนักแสดงมืออาชีพทั้งอินฟูเซเลบทุกคนมาเล่นในเรื่องนี้รับรองฮาแน่นอนค่ะ ขอฝากหมู่บ้านโคกะโหลกด้วยนะคะ อ่า
ลอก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 โคกะโหลกคือโคกะโหลก